แม่อุ้มน้องพอใจสวัสดีค่ะ
มากินลูกอมค่ะ
<laughs> ลินลูกอมกินยานะวันนี้เราสองแม่ลูกนะมาแชร์เทคนิคนะทำยังไงให้ลูกชอบกินยานะจากไม่ชอบกินยานะ
เราอยากกินลูกอมอ่ะ
ได้อันนี้เป็นลูกอมตอนนี้น้องพอใจไม่สบายนะเป็นหวัด เป็นหวัดแล้วก็มีน้ำมูกนะคะมีน้ำมูกด้วยเนาะกินยา ไม่หายแล้วแต่ก่อนก็ไม่ค่อยชอบกินยานะพอเปลี่ยนอุปกรณ์ นี่เทคนิคนะ สำหรับแม่อุ้มเนาะแต่ว่าลองดูนะคะแม่ๆลองดูเผื่อใช้ได้นะคะแต่ก่อนก็จะเป็นสลิงเนาะหรือไม่ก็เป็นถ้วยแบบนี้นะคะแต่ว่ารู้สึกก็ไม่ค่อยชอบไม่ค่อยรู้สึกสนุก
กินลูกอม
ในการกินยานะคะแต่พอเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้ นี่นะคะจะคล้ายๆกับช้อน นะจะคล้ายกับช้อนเขาก็จะ ชอบกินแล้วก็รู้สึกอยากที่จะกินยามากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้เรากินข้าวไปแล้วนะกินข้าวหลังอาหารนี่ วันนี้ก็ไม่สบายกินยาแก้ไอเนาะแล้วก็แก้หวัดด้วยเนาะนะคะ
ไม่ได้กินลูกอมอ่ะ
ได้เดี๋ยวกินหลังจากกินตัวนี้ลูกยังกินหลังจากกินยาตัวนี้ วิธีการ นะคะกินอันนี้
บุบักชีการ
<laughs> อันนี้ช้อนตวงยานะก็จะมา
บ่เป็นชน
พร้อมกับกล่อง
บ่เป็นผัก
ยานี้ เอา <laughs> นี่นะเท่ากับ
บ่เป็นนี่
เอา <laughs> เวลาเราจะใช้
ไม่ต้องใช้
นะใช้จากปริมาณจากตรงนี้ก็ได้หรือจะตวงจาก1ช้อนชาตรงนี้ก็ได้นะคะ
ไม่ ต้องชาตรงนี้
1ช้อนชาก็5มิลลิกรัมเนาะมิลลิลิตรมิลลิกรัมมิลลิกรัมนะคะอ่ะอันแรกอันนี้นะคะ อันนี้แก้อักเสบกินหลังอาหารเช้ากลางวันเย็นเลยอ่ะเขย่าก่อนเขย่าเขย่า ปึ๊บเฮ้อ่ะตวง ใส่ช้อนก่อนก็ได้อ่ะพอใจอยากจะใส่ช้อนก่อนใช่ไหมคะ โอเคอ่ะเมื่อแม่จับเดี๋ยวมันจะหก จึง โอ้อ่ะคราวนี้เอาที่ตวงอุปกรณ์มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุปกรณ์อยู่ไหน นี่ไงลูกที่หนูชอบกินอ่ะ ใช่จ้ะนี่แล้วก็เทใส่ตรงนี้เลย วู้ <laughs> น่ากินมากเลยนะคะก็จะรู้สึกสนุกนะคะนี่ก็จะเป็นยาในนี้อ่ะพอใจกินโชว์คุณผู้ชมเลย ค่อยๆกินลูกค่อยๆกิน อร่อยไหมคะ
แหละ
อร่อยไวคอแข็ง
เขาแข็ง
<laughs> หนูต้องค่อยๆกินลูกอ่ะต่อมานะคะ
ชี้
เขียว อ่ะให้คุณผู้ชมดู ถือดีๆนะน้องนี่กินให้ถูกทางกินทางนี้อ่ะก้าวหัวใจจะกิน เขียวค่อยๆกินลูก เก่งมากเลย เก่งมากอ่ะไปกินน้ำ
ลูกอมอ่ะ
คลิปนี้นะคะแม่อุ้มน้องพอใจก็ไปเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่องแม่มือใหม่ใจเกินร้อย by แม่อุ้มกับน้องพอใจไว้ด้วยนะคะ คลิปหน้าจะมาแชร์เทคนิคอะไรนะคะแบ่งปันอะไรอย่าลืมติดตามชมกันนะคะคลิปนี้เพียงเท่านี้ค่ะบ๊ายบาย เก่งมากค่ะ